กราบแทบเท้าท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โอเกมเมอร์นะครับผมก็อยู่กับผมนะโอเกมเมอร์นะครับผมก็ไป <laughs> ก็ไปอยู่กับการรีวิวไม่ใช่รีวิวดิ อยู่กับช่วงโปรโมท channel ฟรีไม่คิดตังค์นะครับผม พอละ นะแค่นี้นะครับผม ตอนนี้ก็มาอยู่กับแอป โมบิเซนนะไม่ใช่นะมาโปรโมท channel นะผม โปรโมท channel คุณ อาร์ม คีไม่ใช่คีนะอาร์มกรีไม่ใช่กี้มันจะเล่นมุกอะไรนักหนาวะ อยู่กับอาร์ม อาร์มกี้นะครับผม อาร์มกี้เกมเมอร์นะครับ นะครับผม ช่อง channel ของเขานะครับผมก็ไปฝากติดตามเนี่ยผมอาร์มกี้เกมเมอร์ channel นะครับก็ตอนนี้ก็ สิบหก sub นะครับผมเป็นเพื่อนผมเองนะฮะ ก็ฝากตามเขาด้วยก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ channel เขาไว้ให้ก็แล้วกันนะฮะ นะครับผม อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะพอดีว่า แฟนมันดังไปหน่อยนะแฟนชอบพูดดังนะไม่ใช่นะ พัดลมมันดังเนี่ยผมอยู่ใกล้พัดลมเพราะช่วงนี้มันร้อนเนาะ ใกล้เมษาแล้วนะครับผม เมษานี้อาจจะไม่ได้เล่นน้ำนะผมผมไปเล่นสระว่ายน้ำของพี่เองนะ เนี่ยผม ก็ฝากติดตามช่องเพื่อนผมด้วยนะครับผมนะฮะ ก็เป็นพวก intro เนี่ยผมเป็นไมค์ครับนะฮะ โอเคเนี่ยผมหลายอย่างเนี่ยผมฝากติดตามเขาด้วยก็แล้วกันเนี่ยผมตอนนี้เขาก็สิบหก sub อาหารไปแล้ว ฝากติดตามเขากันด้วยแล้วครับผมโปรโมทฟรีนะฮะสำหรับใครที่อยากให้โปรโมทนะ โปรโมทผมผม ช่วยโปรโมท อยากให้โปรโมทนะฮะ บอกมาเลยนะผมผมจะให้ ไอดีไลน์ไว้ให้เนี่ยผมนะฮะ ก็เนี่ยผม ก็ติดตามเขาด้วยแล้วกันนะ ผม ไม่บอกละไม่บอกว่าฝากติดตามช่องช่องผม เพราะว่าเป็นโปรโมท channel ต้อง บอกไปติดตามช่องเขานะ เดี๋ยวคลิปอื่นผม คลิปของผมอีกทีนึงก็ มันพูดอะไรแหละพอแล้วพอแล้วพอแล้วนะก็ฝากติดตามเขากันด้วยนะผมนะโอเคนะจ๊ะ จะแรงไปไหนวะเนี่ย บ๊ายบายนะครับผม อยู่กับแอป อัดหน้าจอใหม่นะผมไม่ใช่อันใหม่ อัปเดตใหม่นะบ๊ายบายจ้า เจอกันใหม่นะครับผมฝากติดตามเขาด้วยกันนะ จะให้ลิงก์ไว้นะ บาย